น้องๆในเพจหางานโลจิสติกนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์อาจจะรู้สึกว่าโหแบบเสียงพี่อ้อจะขาดขาดหายหายเนาะ ก็เลยขอเป็นคลิปมาให้กับน้องๆนะคะ สิบ ตำแหน่งงานมีดังนี้ค่ะ สิบ ตำแหน่งงาน ตำแหน่งที่ หนึ่ง เลยนะคะ ก็คือตำแหน่ง ซี เอส Import ซี เอส Import ที่ศรีนครินทร์ค่ะ รับ สอง ตำแหน่งนะคะ เงินเดือนก็คือ สามหมื่น บาท up นะคะ ตำแหน่งที่ สอง คือ Key Account ได้ภาษาญี่ปุ่นค่ะ อันนี้อยู่ซอยศูนย์วิจัยเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน K ขึ้น ตำแหน่งที่ สาม Sales Co ค่ะ Sales Co ก็คืออยู่ที่พระรามสี่นะคะ ก็เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน อันดับที่ สี่ คีย์ใบขนอยู่ที่สุขุมวิทค่ะ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น K นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ ห้า ผู้ชำนาญการศุลกากร สอง บริษัทด้วยกันนะคะ อยู่ที่สุขุมวิทกับอยู่ที่พระราม สี่ ค่ะ เงินเดือนตามตกลง เงินเดือนสูงถึง หก หลักได้เลยนะคะ ถ้าเกิดคนที่คุณสมบัติตรงนะคะ ตำแหน่งที่ หก ค่ะ Sales Assistant นะคะที่ลาดกระบังนะคะ อันนี้ก็เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แต่อันนี้ขอประสบการณ์มาเลยนะคะ ต้องมีประสบการณ์นะคะ สามถึงห้า ปี ต่อมาตำแหน่งที่ เจ็ด ค่ะ Sales Rep นะคะ อยู่ที่แหลมฉบังค่ะ เงินเดือน สามหมื่น บวกค่าน้ำมัน แปดพัน นะคะน้องๆ อันนี้ใครที่เป็นเซลล์อยู่แถวนั้นนะคะ สมัครมาเถอะนะพี่อ้ออยากปิด job นี้ ต่อมาตำแหน่งที่ แปด ค่ะชิปปิ้งเคลียร์สินค้าค่ะ ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ได้นะคะ ก็เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน นะคะ ออฟฟิศจริงๆ อยู่ที่นครปฐมค่ะ ต่อมาตำแหน่งที่ เก้า ค่ะ ก็คือเซลล์นะคะ อยู่ที่บางพลีค่ะ อันนี้คือเราเป็นเซลล์อะไรมาก็ได้นะคะ แต่ว่าสนใจอยากจะเป็น sales freight sales โลจิสติกนะคะ ก็สามารถที่จะมาสมัครตำแหน่งนี้ได้ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเป็นน้องจบใหม่ขอมีรถได้ได้ภาษาอังกฤษและหรือภาษาจีนก็ได้นะคะ แล้วก็บุคลิก smart นะคะ ต้องมีรถด้วย ต่อมาตำแหน่งที่ สิบ ค่ะ เป็น ซี เอส Import Export ที่ระยองค่ะ อันนี้เงินเดือน ยี่สิบถึงสามสิบเค ประสบการณ์ สองถึงห้า ปีค่ะนะคะ ส่วนอีก สอง ตำแหน่งพิเศษก็คือตำแหน่งผู้จัดการคลังสินค้านะคะ ก็อันนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้าอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป อายุขอ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ดูแลบริหารคลังสินค้าขนาดกลางในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล สามารถใช้แล้วก็บริหารทีมงานได้ใช้ระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ได้นะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คืออยู่ที่ปากช่องนะคะ เป็นโรงงานผลิตนม รับจ้างผลิตนม อันนี้ก็ดูแลเกี่ยวกับบริษัททางด้านโลจิสติกให้กับโรงงานนะคะ ก็ไปวางระบบแล้วก็ออกแบบเป็นเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาทำให้เกิดระบบที่สมบูรณ์มากขึ้น ก็ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนสนใจตำแหน่งไหนนะคะ ก็ inbox มาสอบถามค่ะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ คนที่คิดว่าเรามีประสบการณ์แต่ยังไม่ตรงกับตำแหน่งที่เราอยากจะทำสิ่งหนึ่งที่มัน สามารถสร้างคุณสมบัติได้นั่นก็คือการอบรมนะคะ น้องๆสามารถที่จะหาคอร์สอบรมที่ตรงกับตำแหน่งงานที่เราจะสมัครค่ะหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราอัปเดตแล้วก็ refresh ความรู้เกี่ยวกับทางด้านโลจิสติกสองก็คือจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเวลาที่เราไปสัมภาษณ์ แล้วการที่เรามี certificate นะคะหรือใบประกาศรองรับว่าเราเนี่ยผ่านการอบรมมา มันก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าผู้ประกอบการก็จะมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ อยากได้คำปรึกษานะคะ ไม่ต้องกังวลหรือว่าเขาเรียกว่าเขินหรือว่าแบบ กลัวว่าเดี๋ยวพี่ๆจะรำคาญหรืออะไรไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาแล้วก็พูดคุยกัน พี่อ้อเชื่อว่าทุกคนมีจุดแข็งจุดดีของตัวเองที่จะสามารถนำออกมาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ในการทำงานทางด้านโลจิสติกได้แน่นอนนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ก็ Facebook ก็ชอบแกล้งพี่อ้อเนอะหน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึง